กรณีคุณทักษิณนี่กลายเป็นประเด็นที่พูดกันเยอะ
ครับ ครับ
เมื่อวานเนี่ย มีรายงานจากสื่อต่างประเทศ
อืม
ย้ำนะครับมีรายงานจากสื่อต่างประเทศสื่อใหญ่ด้วย Voice of America
อืม
รายงานบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยอดีตนายกไปร่วมประชุมอย่างไม่เป็นทางการกับใครบ้างกับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ
ครับ
NUG หรือพูดง่ายๆที่เรารู้จักกันรัฐบาลพลัดถิ่น
อืม อืม
ของพม่า
ครับ
ไปคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในเมียนมาหลายกลุ่มนะฮะทั้ง
อืม
KNU ทั้ง KNPP KNO RCSS
ครับ
คุยกันหลายกลุ่ม
อืม
ทีนี้พอข่าวมันปรากฏออกมาเราไม่เห็นข่าวนี้ในหน้าสื่อไทยแต่โอเคเมื่อ Voice of America ก็อีกสื่อหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ออกมาแล้วเนี่ย
อืม
สื่อไทยก็นำมาขยายต่อว่าเฮ้ยนี่ไงมันมีรายงานข่าวมาแบบนี้
ครับ
นะฮะทีนี้พอมันเกิดข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตากันอย่างมีนัยสำคัญทันทีว่า
อืม
1. ทั้งการเมืองในระหว่างประเทศและ 2. การเมืองในประเทศว่าเฮ้ย
อืม
มันยังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทีนี้ปฏิกิริยาที่ตามมาเนี่ยผมว่าน่าสนใจไปกันไวๆคนแรก นักข่าวไปถามนายกเศรษฐานายกบอกตัวเองไม่ทราบว่ามีการเจรจาหรือเปล่าเอา
อืม อ่า อ้าว
ไม่ทราบว่ามีการไปเจรจาหรือเปล่าแต่ว่าในส่วนของการต่างประเทศและฝ่ายความมั่นคงมีการเข้าไปคุยกับทุกกลุ่มอยู่แล้ว
ครับ
และจุดยืนชัดเจนนะครับยืนยันว่าต้องการให้เกิดสันติภาพในเมียนมา
อืม
พอไปถามรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ป้ายแดงทูตปูมาริศเสงี่ยมพงศ์ตอบคำถามคือนักข่าวก็ถามว่าแนวทางที่คุณทักษิณไปช่วยเนี่ย
อืม ครับ
ตรงกับแนวทางกระทรวงการต่างประเทศหรือเปล่านั่นแน่
อืม
ทูตปูบอกว่ายังไม่เห็น เพราะเพิ่งได้ยินจากข่าวจึงไม่ทราบรายละเอียดเป็นอย่างไรและอย่างที่บอกว่าการดำเนินการตรงนี้
อืม
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับรัฐบาล
ไม่เกี่ยวรัฐบาล
ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเป็นเรื่องที่ทางการเมียนมาว่ากันไปเอง
อืม ครับ
แต่ว่าในขณะหนึ่งนะฮะมันก็มีคำถามจากกรณีเกิดขึ้นโดยเฉพาะคำถามว่า คุณทักษิณไปในฐานะอะไร
ตัวแทนหรือเปล่า
บทบาทคืออะไรไปแบบนี้เหมาะสมไหม
เออ อืม
คนหนึ่งที่ตั้งคำถามคุณโรมรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลก็ถามบอกว่าก็มีข้อสังเกตบอกว่าตัวเองกังวลนะกับท่าทีแบบนี้
อืม ครับ
นะครับเพราะมันจะสร้างความสับสนต่อบทบาทของไทยในการสร้างสันติภาพในเมียนมาเพราะคุณทักษิณไม่มีตำแหน่งไหนในรัฐบาล
ครับ อืม
และรัฐบาลก็ไม่ได้มอบหมายให้ในฐานะตัวแทนรัฐไทยไปดำเนินการ นะครับแต่ว่าตัวเองก็สนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นคนกลางเพื่อสร้างสันติภาพในเมียนมานะแต่ควรเป็นไปในกลไกที่ถูกต้องและชอบธรรม
อืม
ความน่าสนใจคือว่าถ้ามองในมิติการเมืองระหว่างประเทศ ในมุมลบก่อน
ครับ
คุณทักษิณแกไปในฐานะอะไร มันเกิดคำถามแน่ๆ
ส่วนตัวหรือเปล่า
และคุยได้ใช่ไหม
อ่า
คุยแล้วมันจะจบใช่ไหม
ครับ
มันโยงกับรัฐบาลหรือเปล่า
อืม
อันนี้ในมุมลบนะมันเกิดคำถามนี้แน่ๆหรือมองในมุมบวกหน่อยนะฮะคุณทักษิณแกเป็นคนมี connection เยอะในพม่า
อ่าใช่
การที่ไปแบบนี้มันอาจจะทำให้การพูดคุยกับหลายฝ่ายมันง่ายขึ้นหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมกับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า โดยธรรมชาติของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเขาย่อมแสวงหาผู้ที่ มีบทบาท
อ่า
หรือคนที่คุยได้ในการช่วยเจรจาอันนี้มันเป็นมาแต่ไหนแต่ไร
ครับ
การที่คุณทักษิณไปช่วยแบบนี้มันช่วยได้หรือเปล่า
อืม
หรืออีกมุมหนึ่งในทางการทูตนะครับที่มีการวิเคราะห์กันในมุมบวกคือว่า คือในพม่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนมีบทบาทเยอะ การมีบทบาทของคุณทักษิณเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เบรกบทบาทจีนและทำให้เรามีตัวตนในเมียนมาหรือเปล่า
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งแต่ที่แน่ๆมันก็มีคำถามแต่ในการเมืองในประเทศเนี่ยคุณเอ็กซ์เต็มๆเลย มันเกิดคำถามเลยสรุปพระอาทิตย์ประเทศไทยมีกี่ดวง
มันอดไม่ได้ที่จะตั้งข้อสังเกต นะครับเพราะว่ายิ่งถ้าสมมติว่าคุณทักษิณไปคุยแล้วสมมติมันมีผลอะไรเกิดขึ้นนะในเชิงการเจรจาของคุณทักษิณขึ้นมาและปรากฏว่า รัฐบาลเนี่ย
อืม
ไปเดินแนวทางนั้นพอดีนะอาจจะบังเอ
อืมอืมอืมิเออ
ญเป็นแนวทางเดียวกับที่คุณทักษิณเคยไปคุยไว้นำร่อง
เออ
ถูกตั้งคำถามทันที
รู้กันหรือเปล่า
อ้าวนั่นไงนั่นไง
สรุปนี่คือให้รัฐบาลให้ไปใช่ไหม
หรือคุณทักษิณเป็นคนไปแล้วสั่งให้รัฐบาลทำตาม
มันก็จะเกิดนี่แหละภาวะ พระอาทิตย์กี่ดวงก็ไม่รู้อะแต่มันจะมีคำถามหรือข้อสังเกตนี้แน่ๆว่าสรุปใคร
ฮะ เออ
control ใครเป็นคนจัดการหรือใครมีบทบาทที่ชัดเจนกันแน่และในฐานะอะไรที่สำคัญคือผมกลายว่าผมสงสารนายกเอาคือ
ครับ เออ
ผมเห็นปฏิกิริยาวันนี้นายกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอ่ะคือตอบอะไรไปตอบยอมรับก็ไม่ได้นะบอกใช่ครับส่งไปครับไม่ได้นะ
ไม่ได้สิ เอาบ้าแล้วเขาไม่ใช่รัฐมนตรี
ไม่มีไม่แบบในรัฐบาลก็ไม่มีบทบาทอะไรด้วย
เขาไม่ใช่สส เออ
คือมันก็จะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่อย่างเงี้ยคือจะไปตอบชัดก็ไม่ได้จะไปอย่างกรณีของทูตปูก็ชัดเจน
อ่า แต่ถ้าเรื่องนี้นะถ้าเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งคุณทักษิณไม่ได้ไปแต่คุณทักษิณจะใช้ connection หรือว่าจะใช้อะไรกันแล้วแต่แล้วรัฐบาลก็ยอมรับว่าก็ใช้
ช่วยอำนวยความสะดวก
อย่างนั้นอะภาพจะออกมาอีกแบบหนึ่งเพราะรัฐบาลก็เคยพูดไว้ว่าก่อนหน้านี้คุณทักษิณเป็นคนมีความสามารถ
ได้ถ้าอย่างนี้พอได้ ถ้าอย่างนี้โอเค ครับ
ก็ให้เป็นที่ปรึกษาได้ให้คำแนะนำได้อย่างเงี้ยแต่เนี้ยพอตัวคุณทักษิณไปด้วยตัวเองเนี่ย
อืม อืม อืม
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เราพูดกรณีว่าถ้าข่าวที่ Voice of America เล่นมันเป็นเรื่องจริงนะบนข้อสังเกตนี้นะ
เป็นเรื่องจริง เพราะเราไม่ได้เห็นภาพ
มันก็จะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่เอาว่าตั้งเป็นข้อสังเกตว่าเอ๊ะไอ้กรณีที่เกิดขึ้นเรามองมุมไหนได้บ้าง
ครับ
ก็ประมาณนี้การเมืองในประเทศการเมืองระหว่างประเทศ
ครับครับ ครับ นะ
อากาศร้อน
ใช่ใช่ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ